สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี ซี Channel ด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาเมาท์มอยเรื่องของคุณอุ้มธีราทรบุญมาทัน นักฟุตบอลแข้งทองที่ได้ย้ายจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มาอยู่ที่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งการโยกย้ายสโมสรของคุณอุ้มในครั้งนี้ ก็เกิดขึ้นจากรอยแตกร้าวของเขากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรเก่า ซึ่งรอยแตกร้าวในครั้งนั้นนะคะ ก็ได้สร้างความรู้สึกหลายๆอย่างเอาไว้ในใจของคุณอุ้มธีราทรและทุกอย่างก็ได้ระเบิดออกมาในนัดการแข่งขันฟุตบอลบุรีรัมย์กับเมืองทองที่ผ่านมานี้เองล่ะค่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปในสมัยที่อุ้มยังเป็นนักฟุตบอลของบุรีรัมย์อยู่ เขาเป็นนักฟุตบอลที่ได้ฝ่าฟันหลายสิ่งหลายอย่างมากับสโมสรบุรีรัมย์ ไม่ว่าสโมสรนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายอย่างไร แต่อุ้มธีราทรก็สู้เคียงบ่าเคียงไหล่มาทุกๆก้าวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อุ้มธีราทรคือนักฟุตบอลตัวสำคัญที่ทำให้บุรีรัมย์กวาดแชมป์มามากมายหลายรายการ แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่ทีมไม่รักก็คือ ในแมตช์การแข่งขันบุรีรัมย์เจอกับ เอฟ ซี โซล ซึ่งการแข่งขันในครั้งนั้นบุรีรัมย์พ่ายแพ้ให้กับ เอฟ ซี โซลไปถึง หกต่อศูนย์ คะแนน ซึ่งก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลบุรีรัมย์เป็นอย่างมาก เพราะในสายตาของแฟนบอลบุรีรัมย์แล้วได้มองเห็นฟอร์มการเล่นของอุ้มในแมตช์นี้ว่าโคตรใจฝ่อเดินเล่นไม่ยอมสู้ ในการแข่งขันฟุตบอลกองกลางเป็นหัวใจสำคัญของทีม ถ้ากองกลางไม่สู้ทุกอย่างก็จบ และระดับความเดือดของเรื่องนี้ก็ทวีคูณขึ้นไปสู่จุดสูงสุด เพราะมีผู้ใหญ่ในสโมสรบุรีรัมย์เห็นด้วยกับความคิดเห็นของแฟนบอล และได้ออกมาวิจารณ์กับ หก ประตูที่เสียไปให้กับ เอฟ ซี โซลในแมตช์นั้นว่า นักเตะของเราที่ยืนหยัดสู้มีอยู่แค่ สาม คน คือนักเตะต่างชาติ หนึ่ง คน และกองหลังไทย สอง คน นอกนั้นสอบตกหมดค่ะ และนักฟุตบอลเลือดเดือดอย่างอุ้มก็อยู่นิ่งไม่ได้ จึงออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ประมาณว่า ผมเหมาะไปเล่นกีฬาชายเดี่ยวมากๆครับ ไม่เคยทำเพื่อทีม ขายผมทิ้งซะก็จบ แล้วมาบอกกูไม่สู้ คือกูสู้แล้ว มันสู้ไม่ได้ไง ทุกคนในทีมพูดเหมือนกันหมดคือ สู้แล้วแต่สู้ไม่ได้ บอลแพ้ กูเนี่ยแหละผิด ขายกูทิ้งซะ กูอยู่มา หกเจ็ด ปี สู้เพื่อทีมมาตลอด กูไม่ชอบให้มามองว่ากูไม่สู้ กูสู้ของกูแล้วไง แต่กูสู้ไม่ได้ไง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์สุดเดือดในครั้งนั้นนะคะ อุ้มก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์จนในที่สุด อุ้มก็ได้ย้ายจากสโมสรบุรีรัมย์ เอฟ ซี มาสู่เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเอง ซึ่งในแมตช์บุรีรัมย์กับเมืองทองในครั้งนี้ อุ้มก็ได้กำความข้างแค้นและศักดิ์ศรีของตัวเองเอาไว้ และมีหนทางเดียวที่เขาจะสามารถระเบิดความเจ็บปวดทุกอย่างออกมาจากใจของเขาได้ นั่นก็คือเมืองทองต้องชนะบุรีรัมย์เท่านั้น ซึ่งในการแข่งขันแมตช์นี้ เมื่ออุ้มธีรทรลงสู่สนาม แฟนบอลบุรีรัมย์ก็ได้ส่งเสียงโห่กันดังลั่นสนาม แต่ด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างในใจอุ้ม ก็เป็นแรงผลักดัน จนเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อจบการแข่งขัน เมืองทองยูไนเต็ดก็ได้ชนะบุรีรัมย์ เอฟ ซี ไป สามต่อสอง คะแนน ซึ่งหลังจากจบเกม แฟนบอลก็ได้เข้าไปถามถึงความรู้สึกของอุ้มธีรทรต่อชัยชนะในครั้งนี้ และอุ้มก็ได้ตอบมาเพียง สองสาม ประโยคว่า สะใจครับ คำเดียว สะใจ ซึ่งความสะใจของอุ้มในครั้งนี้ ก็เป็นความสะใจของแฟนบอลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเช่นกันค่ะ และในขณะนี้อุ้มธีรทรก็เป็นนักฟุตบอลที่รักของแฟนบอลเมืองทองยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม กีฬาก็คือกีฬาอยู่วันยังค่ำนะคะ หัวใจของกีฬาก็คือการนำมาซึ่งมิตรภาพและความสุข เพราะฉะนั้นดิฉันก็ขอให้คุณอุ้มธีรทรใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และเป็นนักเตะที่ดีให้แก่เมืองทองยูไนเต็ดต่อไปค่ะ และสุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ